โอ้โหมาสองตัวเว่ยเมื่อกี้แล้วก็สองตัวล้มไม่ได้เพื่อนถอยไม่บอกกันเลยเติมเติมเติม ขอทุกตัวเฮ้ยโอ้ยโอ,ยโอย้ไม่อ้ยไม่ตายวะตายแล้ว998ซึ่งหวง Como a Kela? Ruom Tua triambu. ไไม่ด้ลิงเหรอว้ายผักข้าวป้อมหมผักข้าวป้อมไหมาามาดิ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 แวบมาดิแวบมาดีแแวบบโอคิดว่าจะแวบมา Burden is my strength your keep okay. <sharp> Live <inhale> in the sun or die in the shadows มาเยอะพูดมาเยอะพูดมาเยอะแรกไปดิพีสองตัวไงสองตัวแล้วไงล่ะเอาอีกเก็บตกเก็บตกเก็บตกเออสวยเป็นไงอ่ะสองตัวแล้วไงสองตัวแล้วไง has defeated. Yeah. Day. been โอ้โหมาสองตัวเว้ยเมื่อกี้เราก็สองตัวสวยนั่นแหละนี่ลุมดูม,มันบ้างดิมันลุมเราเมื่อกี้ตายแลเถอะนั่นแหละทูลินทูลินมานีแน่ะ Uh, our middle lane tower is under attack they won't know what hit them nice assist bye oh, bye oh, my burden is my strength You ultimate, the mid, young Our Slayer Lane Tower is under attack. Stop right there, family above all. How do you want to Defeated. our middle lane tower is under attack What? So you On the Both fight. hate and love are weapons in my arsenal You have defeated oh, an enemy Oh Bloody Your team has destroyed a tower Dragon right. has been defeated ลงไม่ได้ด,ดูสวย,ยผิดท่าง,งแมง่เลยเฮ <My turn. S 1> ้ย กลางต้องแตกก็กลางต้องแตกยืนกันขนาดนี้อี่จะฟอมนึ่งดิอาอ เพื่อนถอยไม่บอกกันเลยเติมเติมเติม,ตมขอสักตัวเฮ้ยได้แครี่มันแล้ววะอ่าขอสักตัว,ตวคุ้มคุ้ม ตองห้าเลยครับท่านผู้ชมดูสกิลาได้ห้าตายห้าไอ้ินห้าห้าเลยเนีนโฮนัทพารนอีวาบานนดเกือบวลลอดเพราะไม่มีนอกพอ,อมาหน้าดึ๊ Nice, I on <complacult> An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Oh, okay. Stop right there. Family, above all. โอ้ยโอ้แน่ปอมไว้ตองหกอีกแล้วเมื่อกี้ตองนี่ตองหกหกตายหกตายหกไอซิีหกเด็กสวยเมื่อกี้ตองห้านี่ตองหก An ally has been defeated. Oh, my, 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 my.

The enemy nice assist our base tower is under attack. Yeah! Hello. Our infinite slayer is pushing! You have been defeated. Ultimate. Ultimate. Your team has destroyed a tower ultimate! Go ไอก้าเกาเก้แล้วเนี่ยตองเแล้วเนี่ยเป็นไปได้ไงเนี่ยสวยสวยสวยป้ยมป้ยมู้้ยชน้ เล่นเยอะจนไปแจกอย่างเดียวตอนเก้าเลยอะจะก่อจนไปได้ไงเนี่ย ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ด้วยนะครับผมฝากติดตามที่ได้ YouTube นะครับ j จ s t b ิ t มีนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับครับบ๊ายบายสวัสดีครับ